สำหรับการวัด Hz หรือวัดความถี่นะครับ แล้วก็ปรับมิเตอร์มาที่ HZ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมวัดไฟออกจากตัวหม้อแปลงนะครับ สองเส้นนี้คือไฟออกจากหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงไฟฟ้าเรานี่ตัวนี้เลยนะ หม้อแปลงนะครับที่วัดสักครู่นี้นะ ไฟฟ้า AC บ้านเราคือ 50 Hz เราก็มาดูว่า ไฟออกมาความถี่มันเท่าไหร่นะ ก็จะเห็นว่าค่าตรงเป๊ะเลยนะฮะ 50.03 เฮิรตซ์ อันนี้คือความถี่นะครับ ถามว่าผมวัดยังไง อันนี้ผมวัดโดยการต่อเองแหละนะครับ จริงๆมันวัดได้เลยนะฮะ วัดที่ขดลวดได้เลย ก็คือปากคีบดำแดงตัวนี้นะครับ คีบกับไฟหม้อแปลงเลย แต่ในกรณีนี้ผมเอามาต่อกับ capacitor นะครับ ต่อดูเฉยๆนะครับ เพราะว่า capacitor เนี่ยไฟฟ้า AC ผ่านได้นะ ก็จะเห็นว่า เราวัดเนี่ยความถี่มันก็ออกมานะครับ 49.9 นะ มันก็จะ vary บ้างนะครับ ไฟฟ้าบ้านเราก็รู้ๆอยู่ นะ หรือถ้าเราอยากจะวัดที่ AC 220 โวลต์เลยก็ได้เลยนะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กหม้อแปลงออกปุ๊บ เอาสายไฟฟ้านี่แหละนะครับ จิ้มเลยนะ ดูนะ มันจะตุ้มป่ะนะ ดูนะ ไม่มีทางตุ้มนะครับ เนี่ยมันก็ขึ้นมา 50 เฮิรตซ์เลยนะ จิ้มได้เลยนะครับ ตั้งที่เฮิรตซ์วัดได้เลย ขึ้นมา 50 เฮิรตซ์นะครับ ปึ๊บ นี่เลยนะครับ 50 นะครับ 50.00 เฮิรตซ์ วัดความถี่ก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะ